ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา รีวิวตัวนี้เป็นเต็นท์หกฟุต ความสูงพิเศษนะฮะตัวนี้จะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าร่มอย่างดีฮะเก็บความเย็นอย่างดีและกันน้ำนะฮะ ตัวนี้จะออกแบบช่องแอร์เป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับใส่แอร์ได้ ทุกรุ่นนะฮะตัวนี้ ออกแบบให้สามารถ ตอนนี้เราเปิด ทดลองไว้นะฮะจะให้มีตัวผ้าสามารถ สามารถปิด เพื่อเพื่อจะปิดคอยเย็นได้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะหาตะกร้ามากั้นไว้นะฮะ เพราะตัวนี้จะมีตัววัดอุณหภูมิอยู่ด้านหลังคอยเย็นนะฮะ ตัวนี้จะออกแบบ ช่องแอร์สองช่องนะฮะตัวนี้ เพื่อให้ สามารถใช้เคลื่อนย้ายหรือใช้งานได้หลายพื้นที่นะฮะตัวนี้จะออกแบบให้ มีซิปสองทางนะฮะ ทางซิป ซิป ซิปสองทาง อาจจะอยู่ทางด้านยาวนะฮะ ส่วนตัวนี้จะ ลูกค้าต้องการที่จะมีกระเป๋าใส่อุปกรณ์นะ จะทำ ที่ชาร์จแบตหรือ โทรศัพท์ได้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้เราจะ test กับแอร์เคลื่อนที่ขนาด หกพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด หก ฟุต ความสูง อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย สองร้อย เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะฮะ เพราะเพราะตัวนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งมาเป็น เจ็ด ฟุตนะฮะ เพราะว่าเป็นพื้นที่เป็นหอพักมามี พื้นที่จำกัดนะฮะ แล้วก็เราก็ ลูกค้าให้เพิ่มเป็นช่องแอร์และประตูสอง ด้านนะฮะเพื่อให้ สะดวกกับการใช้งานนะฮะเพราะเป็นพื้นที่หอพักนะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้เราก็จะปิด จะปิดช่องแอร์ได้นะฮะมี ตัวหูรูดนะครับ อันนี้สำหรับ ล็อก ให้ให้แอร์เคลื่อนที่ มีความ สนิท และแน่น มากยิ่งขึ้นนะฮะ ครับสนใจติดต่อโทรศูนย์ หกหนึ่ง หกห้าสี่ หกสี่สองสองหรือโทรศูนย์หกสี่ สองสี่แปด ครับขอบคุณมากครับ